วันนี้ผมจะพาไปแอ่วผ่อกิจกรรมของละอ่อนสืบสานลายเมืองห้วยปูคำ ตี้อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ไปผ่อว่าเปิ้นมีกิจกรรมดีๆอะหยังพ่อง ทำอะหยังในปัจจุบัน ละอ่อนกลุ่มนี้จะได้ว่าหยังมาเก่งขนาดเลย ผมหันไปแสดงความสามารถในด้านต่างๆจะหลายตี้ บ่ว่าจะเป็นการตีกลองสะบัดชัย กลองปูจา ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนดาบ อยากฮู้ก็โตยผมมานะครับ สวัสดีครับครูต้นครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ อันนี้คนอยู่ตัวนี้คือชื่ออย่างครับ
อ๋อนี่น้องนิกครับผมครับ
น้องนิกเป็นลูกศิษย์
ครับ เป็นลูกศิษย์แล้วก็ตอนนี้เริ่มเป็นครูของน้องๆครับรุ่นต่อไปแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้มีครูแข่งแล้วเนอะ
<laughs> เอ้ย
ครูต้นมีครูแข่งแล้วเนอะ
<laughs>
<laughs> ครูต้นครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ไหนกันนี่ครับ
ครับที่นี่คือสถานที่นะครับศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านดงห้วยเย็นชื่อว่าห้วยปูคำครับเป็นที่มาของ ศูนย์การเรียนรู้ห้วยปูคำครับเป็นจุดเริ่มต้นครับ
อ๋อก็ว่าผมเอ๊ะข้อแรกผมได้ยินเนาะ ชมรม
ครับสืบสานลายเมือง
สืบสานลายเมือง
ครับ
ห้วยปูคำ
ห้วยปูคำครับ
ผมก็งงเอ๊ะห้วยปูคำมันอยู่ตรงไหนที่แรกผมก็นึกว่าอยู่แถวแถวเชียงใหม่แต่ปรากฏว่าบ่ได้อยู่เชียงใหม่
อ่าฮะ ครับ
ตีนี่คือจังหวัดลำพูน
ครับ
อำเภอบ้านโฮ่ง ตำบล
ครับตำบลบ้านโฮ่งครับ
บ้านโฮ่งบ้าน
ครับบ้านดงห้วยเย็นครับ
ดงห้วยเย็นแต่ตอนนี้คือห้วยปูคำ
ครับผมครับ ครับเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านครับในชุมชนครับ
ไหน ครับ
ชื่อว่าเป็นแหล่ง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในละแวกหมู่บ้าน
ในละแวกนี้เลยเนาะ
ครับผมครับ
ก็สังเกตขี่รถโตยมานี่โอ้ต้นไม้เพิ่นก็นักหนาเนาะ
ครับผมครับที่นี่มีนกยูงตัวครับ
ดอยก็ดีเลย มีนกยูงตัวกะ
ครับผมครับเป็นนกยูงไทยครับแล้วครับสมมตินะครับ
อ่า
ฮะตราศูนย์ตั้งหลังครับจะเป็นรูปของนกยูง
อ๋อ
ครับ ครับผมครับเป็นที่มาของ ตราศูนย์ตัว
ตาศูนย์ที่นี่ตัวเลยเพิ่นเฮาว่าศูนย์เรียนรู้สืบสานลายเมือง
ครับผมครับ ห้วยปูคำ
ห้วยปูคำ
ครับ
จื้อเหมาะจื้องามตัวเนาะ
ครับผมครับ
แล้วนี่ไผเป็นคนตั้งชื่อก่อนนี่
ที่นี่มีตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วครับ
ดั้งเดิม
ครับ
อ๋อ
พอดีผมไปทำประชาคมหมู่บ้าน
ครับ
ครับหมู่ที่14เนื่องด้วยตอนนั้นนะครับปี2560
ครับ
ครับผมครับเดือนมีนาประมาณวันที่28
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
ก็คือ ทำประชาคมหมู่บ้านว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ที่เนี้ยครับเป็นแหล่งครับ
อืม
สอน
ครับ
ครับให้กับน้องๆในเรื่องของศิลปะล้านนา ครับผมครับทุกแขนงครับที่ผมมีความสามารถไปเสาะหามาได้ครับไปเสาะหาอาจารย์ไปเสาะหาความรู้ที่อื่นเพื่อมาพัฒนาน้องๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่
อืม ครับ ครับ
จะบอกตามตรงเลยว่า ยาเสพติดมันเยอะ ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ เรื่องของเทคโนโลยีครับมันเยอะเกินไป คือเด็กรุ่นหลังๆครับตัวเล็กๆนะครับสามารถเข้าหาสื่อที่มันเป็นสื่ออันตรายได้ครับ ครับก็เลยอยากจะดึงน้องๆหมู่เนี้ยครับ
ครับ
รวมทั้งลูกตัวเองด้วย
อ๋อ
<laughs> ครับผมครับคือเมื่อได้ก็ก้มหน้าดูโทรศัพท์
ครับ
ครับก็เอามาหัด ครับมาหัดและทำให้เปิ้ลนะมีกิจกรรมกันครับ
ครับ
ฮะเดี๋ยวผมปาไปดูนะครับแหล่งที่ผมเขาฝึกซ้อมกัน
ปะ
ครับผมครับ
หมายความว่าจุดเริ่มต้นในการฝึกซ้อมอยู่ตั้นนี่แต่เนาะ
ครับผมครับ
อ๋อแล้วนี่เป็นองค์พระที่แปลงมาเมื่อหรือยัง
ครับผมครับนี่แปลงได้ปี 2550 ครับผมครับ
2550อ๋อ10 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับเป็นพระ ครับเป็นกุศโลบายของหมู่บ้านครับ
ครับ
ที่บ่อยากให้คนไปตัดไม้ทำลายป่าข้างบน
โอ้ดีดีดี
ครับผมครับก็เลยทำเป็นแหล่ง
ครับ
ครับผมครับ
เออเนาะ
ครับผม
ดีเนาะ
ครับ
โอ้ดี
<laughs>
เข้าท่านะ <laughs> ความคิดผมว่าภูมิปัญญาเนาะ
ครับเป็นของภูมิปัญญาของคนสมัยเก่านะครับผมครับอยากอนุรักษ์ไว้ครับ
ครับ
นะอันนี้จะดังหน่อยนะครับผมครับ
ครับ นี่มันได้บรรยากาศอีกอะเนาะ
ครับผม
อ๋ออันนี้จะนี่ตอนนี้หนองนี่มันมีมาเหมือนแล้วเหรอ
อันนี้ครับเปิ้นที่จริงมันเป็นหนองเล็กๆแล้วก็เปิ้นขุดขยาย
อ๋อครับ
นะครับผมครับ ซึ่งน้ำห้วยนะครับมันจะลงมาทางเพ
ครับ อันนี้อู้ถึงว่าห้วยไหลมาตั้งเพเนาะ
ครับผมครับเดี๋ยว
เวลาหน้าฝนนี่มันก็จะไหลมาตั้งเพเลย
ครับผมครับ
แล้วมาเก็บไว้ตั้งนี่เลย
ก็จะลงมานี่เลยครับและที่นี่ก็จะเป็นน้ำที่หมู่บ้านเอาไว้ใช้ยามขาดแคลน
อ๋อ ครับ
ครับหน้าแล้งครับ
ตั้งนี้นะ บ่เคยแห้งเนาะ
ไม่เคยแห้งครับ
เอาเข้าท่า
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่น้ำบ่เคยแห้งเลย
ครับดีดีครับ โอ้อีไผ่มาเตียวนี่ดังขนาดเลยเนาะ
<laughs> ครับผมครับประเพณีจะมีประมาณเดือนพฤษภาต่อเดือนนี้นะครับที่จริงนะครับจะมีประมาณกลางเดือนพฤษภา
พฤษภา ครับ
ครับประเพณีนี้จะมีตลอด ครับห้วยปูคำก็จะได้มาเล่นนี่ตลอด
ครับ
ครับแต่ว่าเนื่องด้วยพฤษภานี้เนาะ
ครับ
เพิ่นจะมีการเลือกตั้งครับก็เลยเลื่อนไปเป็นปลายเดือนพฤษภา
อ๋อ ครับ
ครับผม
เลยเลื่อนไปเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้มีศาลาอยู่นี่ตัว
ครับผมครับ
แต่เดิมก็มีศาลานี่กะครับ
ทางหมู่บ้านได้ทำศาลาเอาไว้ครับไว้เวลาที่ว่าทำกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพระที่เปิ้นธุดงค์มาพักกาอย่างกาก็จะให้เปิ้นมาพักที่นี่
อ๋อ ครับ
ครับผมครับส่วนศาลานี้นะครับมันบ่มีไฟบ่มีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็พาน้องๆมาซ้อมข้างบน
ซ้อมตั้งนี่เลย
ซ้อมตั้งนี้ครับผม
ตั้งนี่เลยเขาขึ้นไปพอได้ก่อน
ครับผมครับ
อ๋อสมัยก่อนเนาะ
ครับผมครับ
เริ่มต้นนี่จะมาซ้อมที่นี่
เริ่มต้นแรกๆครับ จะมาซ้อมกันที่นี่ครับ
ที่นี่นะ
ครับมาไหว้พระครับมาทำสมาธิกันก่อนเสร็จแล้วก็มาซ้อมกัน
ครับ อ๋อ พูดถึงสถานที่มันก็ฮื้อเนาะ
ครับ
กว้างขวางขนาดเลยเนาะ
แล้วก็เย็นดังได้ครับบ่ต้องเกรงใจไผ
ดังได้ เออแตะแตะแตะ
<laughs> ครับ
มีห้องน้ำพร้อม
ครับมีห้องน้ำครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่หมู่บ้านเอาไว้ครับ
โอ้แล้วปกติสถานที่นี่ใครเป็นคนดูแล
สถานที่นี้บ่มีคนมาดูแลครับจะเป็นหมู่บ้านครับเข้ามาช่วยกัน เป็นเตื้อครับผมครับ
เป็นเตื้อเนาะ
ถ้ามีงานก็จะเริ่มครับมาครับ
อันนี้ก็เพิ่นมีเจ้าบ้านเพิ่นมาแปลง
ครับเป็นกุศโลบายของ
กุศโลบายอย่างหนึ่ง
หมู่บ้านครับผม
อ๋อ
ครับคือข้างบนนี้เป็นป่าชุมชนเป็นป่า
ครับ
ที่อุดมสมบูรณ์ครับ
ครับ
มีไลเคนแดงด้วย
นะ
ครับ
โอ้เข้าท่าเนาะ
ครับ ว่าไลเคนที่สีขาวๆนี่คือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วเนาะครับแต่ถ้าเป็นไลเคนแดงนี่ยิ่งอุดมสมบูรณ์ยิ่งใหญ่เลย
ครับ โอ้โหยิ่ง อันนี้มันบ่งบอกถึงธรรมชาติตรงจุดนี้เลยเนาะ
ครับผมครับก็เลยต้องอนุรักษ์กันไว้
ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นมีท้าวเวสสุวรรณตัว
ครับ
แม่นก่อ
ครับผมครับมีฤาษี
มีฤาษี
ครับ อันนี้ผมอยากขึ้นเข้าไปดูเลยว่าน้ำนี่บ่เคยแห้งเลยครับ อันนี้เป็นน้ำที่มาจากบนดอยกาล
ครับ
ครับนี่ชื่อว่าดอยกาลครับ
แต่ทางตั้งบนนี้เป็นห้องวัดดอยการ
ครับผมครับและน้ำนี่ก็ครับเป็นน้ำห้วยปู
อ๋อ ห้วยปูห้วยปู
ครับผม ครับผม ที่จริงเป็นห้วยอยู่ตรงนี้ครับขึ้นไปเลย
ครับ ตอนนี้นะ
ครับผมครับ แล้วก็เสร็จแล้วน้ำมันก็จะลงมานี่
อ๋อ
น้ำนี่บ่เคยแห้งเลยนะครับ
ครับตอนนี้นะ
ครับจะแล้งอย่างใดก็จ้างน้ำต้นนี้จะบ่แห้งเลย
อ๋อมันไหลมันอยู่ตอนนี้เลย
ครับ
เออตอนนี้เนอะเนาะ
ครับ
โอ้แล้วมันก็ไหลลงไปอันนี้ต่อท่อเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมครับน้ำที่นี่จะเป็นน้ำที่ผสมแร่ฟลูออไรด์นะครับ
กินได้ก่อน
กินได้แต่ว่าผม คนสมัยก่อนนะเพิ่นใจน้ำนี่ครับฟันจะค่อนข้างที่จะเหลือง
ครับ อ๋อ
ครับผมครับเพราะฟลูออไรด์ถ้ามันเยอะเกินไปครับ
ครับ
มันทำให้ฟันแข็งแรงจริงแต่เปราะ
อ๋อแต่เปราะเนาะ
<laughs> ครับผมครับ
เป็นน้ำเปิ้นเฮาว่าคนเมื่อก่อนนี้เปิ้นเฮาว่านะคิ้วเหลืองเนี่ยเนาะ
ครับผมครับของผมก็ยังมีอยู่เลยนะ
มีอยู่เนาะ
ครับผมครับ
เออแล้ว
<laughs> ครับมันแก้มาหาย
นี่เดียว
มีหน่อยครับ <laughs> ก็คือใช้น้ำนี้ครับในการ
<laughs> ครับ
อุปโภค
ครับ
ครับส่วนบริโภคตอนนี้ก็เป็นเปลี่ยนไปแล้วนะครับใช้น้ำ
ครับ
ประปาใช้น้ำหมู่บ้านครับ
แต่น้ำตานี้บ่เคยแห้งเลย
บ่เคยแห้งเลยครับผมครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็จุดไหนแหม
จากน้ำตรงนี้ก็จะครับ ก็จะลงไปที่อ่างใหญ่ๆ
ครับ
นะครับผมครับอ่างนี้ก็จะกระจายไปที่หมู่บ้านเวลาที่ว่าน้ำเปิ้นขาดแคลนนะครับผมครับก็จะ
อ๋อ
เปิดเอาน้ำเนี้ยเข้าไปเสริม
จะเปิดเอาน้ำตัวนี้ไป
ครับ
เออ
ครับ
ตอนนี้เราก็ลวดข้ามเนี่ยบ่
ได้ครับผมได้
พื้นที่เปิ้นกว้างขวางหลากหลาย หลายระดับเนาะ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ได้ซื้อเป็นพื้นที่ใหม่ครับ จากสวนของคนอื่น แล้วก็มาทำเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ แล้วก็เป็นเจดีย์ครับ
ครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
แล้วก็เป็นสร้างเจดีย์
ครับผม ครับสร้างเจดีย์ครับ
ห้าพระองค์เหมือนกัน
ห้าองค์เหมือนกัน
ห้าองค์เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ อันแสดงว่าเวลามีกิจกรรม มีงานประเพณีเปิ้นมาจัดกันตรงนี้เลยเนาะ
แม่นครับผมครับ ที่ผมบอกว่าเดือนพฤษภา กลางเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
ปลายเดือนพฤษภานี่นะ
ครับผมครับ
เปิ้นมีปกติเปิ้นจัดกันกี่วันนี่
จัดแค่วันเดียวครับ
วันเดียว
เป็นประเพณีครับ
แล้วเปิ้นใจ๊จื้อว่าใดอะครับ ครูต้น
ก็ประเพณีห้วยปูคำเนี่ยแหละครับ
ห้วยปูคำเนี่ยเนาะ
ครับผมครับ
ในงานมันมีมโหรสพอะหยังพ่อง
ก็จะมีเรื่องของจ๊อยซอกา แล้วก็สรงน้ำพระนะครับผม ครับ
อ๋อ
ครับ จะ
อันนี้เฮาขึ้นไปได้ก่อ
ห้วยปูคำ ได้ครับผม ห้วยปูคำก็จะมาเล่นเหมือนกัน
มาเล่นเหมือนกันเนาะ
ครับ
มาเล่นมาโชว์เนาะ
มาเล่นมาโชว์เหมือนกัน
อันนี้แสดงว่าศรัทธานี่เปิ้นจ้วยกั๋นเนาะ
ครับผมครับ ครับ จากจุดนี้ตี้ผมได้เอาน้องๆ มาสอนนะครับผมครับ มาเฮียนมาฮู้ แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของน้ำกับไฟ
ครับ
ครับผมครับ ช่วงสอนจ๋นค่ำจ๋นคืนเนี่ย ไฟบ่ค่อยมี ก็เลย ครับ ใจ๊ไฟหม้อแบตเตอรี่
อ๋อ
ครับ พอไฟหมดก็ซ้อมบ่ได้ละ
โอ้โห
ครับผมครับ ก็เลยครับ พอดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกาญ เปิ้นเห็น ครับ ความสำคัญในเรื่องของศิลปะครับผมครับ เปิ้นก็เลยบอกว่าย้ายบ่ ขอย้ายศูนย์เนี่ยจากตี้นี่นะครับ ลงไปจุดที่สอง
ครับ
ครับผมครับ ซึ่งก็อยู่ข้างล่างของ อบต. เวียงกาญ อ๋อ ครับผมครับ เดี๋ยวผมจะปาไป
ครับ อยู่ใก้ อบต. เลย
ครับผมครับ ติดกับ อบต. เป็นเป็นส่วนหนึ่งของ
ติด อบต.
อบต. เลยดีกว่า
ครับ
ครับผม
ย้ายไปเมินหรือยังนี่
ครับ ย้ายไปได้ประมาณปี 2563 ครับ
อ๋อ นายกปัจจุบันนี่กะครับ
ครับผมครับ อ๋อ นายกชัยวัฒน์ ประเสริฐครับ
ครับ ต้องขอบคุณท่านนายกเลยเนาะ
ครับผม ครับ
ตี้ได้เล็งเห็นความสำคัญของละอ่อนเยาวชน การแสดงศิลปะ อยากจะฮักษาให้คงอยู่เนาะ
ครับ
ต้านสนับสนุนเต็มตี้แม่นก่อ
ครับผมครับ
เดี๋ยวจะปาผมไปตี้จุดตี้สองเนาะ
ครับผมครับ
ปะ ปาผมไป ตี้นี่มันหมดแล้วเนาะ
ครับ หมดแล้วครับผม
หมดแล้วเนาะ <laughs> ปะ
ครับ
ปะ ปาผมไปเลยครับ
กู้ปีนะครับเปิ้นจะแปลงอันเนี้ยครับ แล้วก็ จะมีผานซ้อมีอย่างเล่นกันส่วนตอนกลางคืนเนี่ยครับ
ครับ
เปิ้นก็จะมีแข่งว่าวไฟพ่องแข่งบอกไฟ
อ๋อ
ปันพ่องเนี่ยครับ
ครับ
ฮะ
มีแข่งว่าวไฟตัวเนาะ
มีครับผมครับถ้าเป็นช่วง ลอยกระทงก็มีประกวด
ครับ
ครับ มีประกวดกระทงเล็กครับแล้วก็เสร็จแล้วก็แข่ง ว่าวลอดห่วง
อ่า
ครับบอกไฟหนูอย่างเงี้ยครับ
เข้าท่าเนอะ
ก็จะมีกิจกรรมอยู่ครับ
ครับ
ฮะ
พูดถึงพื้นที่อย่างนี้นะหลายๆชุมชนก็บ่ได้มีพื้นที่ที่สะดวกอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วนี่ยังชุมชนเปิ้นมีพื้นที่ดีและมีคนสนับสนุนโดย
ครับ
มีน้องๆเยาวชนพร้อมที่จะรับการสนับสนุนตัวเนาะ
ครับ
อ่า โอ้โหถึงสถานที่ที่เตาได้พอนี่เงียบแท้ๆเนาะ
ครับผม
<laughs> แต่ได้อยู่คนเดียวในก็ง่อมกันลากกันนะ
ปกติถ้าหน้าฮ้อนเนี่ยนะครับจะมีคนขึ้นมาอยู่นี่เยอะเหมือนกัน
ครับ
ช่วงกลางวันนะครับ
ครับ
เปิ้นว่าที่นี่มันเย็น
อ๋อ
ครับลมมันจอยตลอด
ครับแต่กันนะลมจอยแท้ๆเลยนะ
ครับ
ผมยังชอบเลยบรรยากาศดี ไปะเดี๋ยว ไปจุดที่สองนะครับ
ครับ นี่เป็นจุดที่สองครับคือเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ย้ายมาจากห้วยภูคำนะครับ
ครับ
ลงมาข้างล่างนะครับเพื่อที่ว่าสะดวกในการ ดำเนินกิจกรรม
อ๋อ
ทั้งหลายครับผมครับ นะฮะโดยที่ว่าทางนายกอบตครับเปิ้น สนับสนุนในเรื่อง ตัวนี้อยู่เปิ้นก็เลยว่าขอให้ย้ายจากข้างบนลงมาข้างล่างเพื่อความปลอดภัยแล้วก็
ครับ อืม
เรื่องของ น้ำไฟที่ข้างบนนั้นบ่มี
ครับ
ครับจะได้สะดวกกว่า
จุดนี้มันสะดวกกว่าเนาะ
ใช่ครับผมครับ
อ๋อปะเอาป่าเข้าไปพอ
ครับผมครับเชิญครับผมครับ
ชื่อว่าศูนย์อะไรอย่างครับ
ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้นะครับสืบสานลายเมืองห้วยปูคำ
อ๋อศูนย์การเฮียนฮู้สืบสานลายเมืองห้วยปูคำ
ครับผม ครับ
จื่อนี่ไปไหนก็ใจจื่อนี่โดยตลอดนะครับ
ครับผมครับ
อ๋อ
ชื่อมาจากจุดเริ่มต้นครับ
ครับอันนี้คือต้องขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการเนาะ
ครับผมครับ
ที่สนับสนุนสถานที่
ครับ
เป็นอย่างดีเลย
ครับผมครับ
แล้วก็บางครั้งก็สนับสนุนงบประมาณตัวเนาะ
ครับมีทั้งการสนับสนุนในเรื่องของการเอาครับ บุคลากรในศูนย์ครับไปสอน กับให้น้องๆในโรงเรียนในเครือของอบตด้วยครับ
ครับคุณต้นครับอันนี้คืออย่างนะครับ
ตรงนี้นะครับคือศูนย์การเรียนรู้ที่ตามปกติแล้วน้องๆจะมาเรียนตรงนี้ครับ
ครับ
โดยที่ว่าก่อนที่จะมาเรียนน้องๆจะครับมา ไหว้พระก่อนนะครับบอกว่าจะเป็นพุทธเป็นคริสต์นะครับ
อ๋อ
ครับก็จะต้องมาไหว้พระเสร็จแล้วต้องมาทำสมาธิก่อน
ครับ
ครับผมครับส่วนศูนย์เนี่ยครับ จริงๆแล้วคือเปิดให้เรียนตรงในนี้ นะครับแต่ว่าพอดีว่าหน้าร้อนเนี่ยอากาศมันร้อนครับ
ครับ
ก็เลยย้ายครัวทั้งหมดลงไปสนามกีฬาครับ
อ๋อ
ครับ เพื่อตี้ว่ามันจะสะดวก เพราะว่าเด็กนะครับมีเยอะครับ บางทีมาเรียน 30 กว่าคนก็มี
ครับ
ครับผมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตางศูนย์บ่ได้คิดในเรื่องของก้าเล่าเรียน
ครับ
คือเอาเด็กที่มีใจรักจริงๆ เข้ามาครับผมครับ ก็เลยทำหื้อมีเด็กหลายๆ ตี้ตี้เปิ้นด้อยโอกาสเปิ้นก็จะมาตวย
ครับ
ครับผม
ก็ดีเนาะ
ครับ ดี
เปิดโอกาสเต็มตี้
ครับ สอนทุกอย่างครับ
ครับ
สอนทั้งเรื่องของ การรวมกลุ่ม การอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม สอนเรื่องของวัฒนธรรมตังเหนือนะครับ
ครับ
แล้วก็สอนเรื่องของวิถีชีวิตคนบ้านเฮา
ครับ
ครับ สอนเรื่องของกลอง ของสะล้อซอซึงครับ หรือว่าแม้แต่เจิงดาบ
ครับ มีแถวเจิงดาบมาตวย
ครับผม
ในส่วนนี้เต้าตี้ผม หมายความว่า ครูต้นสอนคนเดียว หรือว่ามีคนทีมงานสอนหลายคน
อ๋อ มีทีมงานครับผม
ทีมงานขาย ครับ สอนหลายคนเนาะ
ครับผมครับ
ตี้นี่สอนหลายอย่าง
ครับ
ยกตัวอย่างคืออันดับหนึ่งคือหยังพ่อง
แรกๆ เลยคือกลองสะบัดชัยเลย
กลองสะบัดชัย
ครับผมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของฟ้อนเจิง
ครับ
ครับ ฟ้อนดาบ แล้วก็ตี้สำคัญเลยตี้ลืมบ่ได้ก็คือเรื่องของกลองปูจา
กลอง
ครับ ซึ่งกลองปูจาเนี่ยครับ สำนักปฏิบัติธรรมข้างล่างเนี่ยครับ เป็นของท่านพระครูสังวรญาณสิทธิราช ครับ ท่านเป็นคนคิดค้นเพลงเสือขบตุ๊สาวหลับเต๊อะล่องน่าน
ครับ อ๋อ
ครับผมครับ ของบ้านโฮ่ง แล้วก็ทีนี้ครับ จากนั้นก็เริ่มแพร่ไปครับ
ครับ
ครับ ก็เลยต้องสืบของเปิ้นไว้ตวย
อ๋อ
ครับผมครับ
ดีเลยเนาะ ดีดี
ครับ
ดี
แล้วก็ส่วนครูตี้มาก็เป็นจิตอาสาทั้งนั้นครับ
ครับ
ครับ เป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยครับ ครับ แล้วก็น้องๆ ตี้เรียนชุดแรกครับ พอเรียนชุดแรกเสร็จละ ก็เริ่มจะสอนน้องๆ รุ่นต่อไปครับ
ครับ
รุ่นต่อรุ่นครับผม ครับ
ดี ดีเนาะ
<laughs> ครับผมครับ ดีครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับ ตี้ได้ฮับมา
อ๋อ อันนี้ถ้วยรางวัลตี้ได้ฮับมา ตี้ต่างๆ เนาะ
ครับผมครับ
โอ้ เปิ้นฮ้องว่าอันนั้นเป๋นปกติ อันนี้ของ อบจ. โอ้ ของ อบจ. รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก็มี สำนักงานวัฒนธรรมเจียงใหม่ก็มี รองชนะอันดับหนึ่ง อันนี้เป๋นถ้วยรางวัลตี้ได้ฮับมา มีแถวโลกก็มีนะครับ โอ้ อันนี้ยืนยันได้ว่าศูนย์ตี้นี่ส่งเสริมขนาดไหนอีกแล้วเนาะครับ
ครับ
ตี้ในนี่คืออุปกรณ์ตี้ ที่หันนี่ก็คือกล่องอย่างนี้
ครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็คือเริ่มมาจากกลองสะบัดชัยแก่นเดียว
ครับแก่นเดียว
ครับผมครับ
ตั้งแต่เก๊าเลยนะ
ครับผมครับ คือมีกลองสะบัดชัย ส่วนฆ้องเนี่ยไปยืมมาตามวัด
อ๋อ
<laughs> ครับผมครับ ไปขอวัดมาไปยืมมาหมดกู้อย่างเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
พอน้องๆไปเล่นครับมาได้ของงบประมาณจากที่ไหนครับ
อืม
ก็ได้จากการที่น้องๆเปิดเก็บส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้ใช้ไว้จ่าย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือให้น้องๆเอาไว้กินครับ อีกส่วนหนึ่งให้น้องๆเก็บ
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็เอาเข้าศูนย์
ครับ
ในส่วนต้นตรงเอาเข้าศูนย์นะครับ เราจะมีเป้าหมายว่า 1 ปีเราต้องซื้ออย่างให้ได้สักอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับผมครับ ก็จะเริ่มค่อยๆซื้อกำน้อยกำน้อยมา ตอนแรกก็จะเป็นเรื่องของกลอง เรื่องของฆ้องของฉาบนะครับ เรื่องของสล้อซอซึงครับ
ครับ อืม
และช่วงหลังๆมาอยากมีน้องๆที่เป็นผู้หญิงอยากเรียน
ครับ อืม
ครับ พออยากเรียนแล้วก็เลยต้องหาจ้างฟ้อนมา
อ๋อ
ครับ ทีนี้ต้องซื้อเสื้อละ
เออเนาะ
ครับ <laughs> ครับผมซื้อเสื้อของผู้หญิงผู้ชายเอ่ยครับผมเรื่อง
ครับ
ของตกแต่งครับ
เออ
จ้องนะครับฟ้อนทีเนาะต้องใส่จ้องนะครับ
ครับ
หรือว่าฟ้อนผางต้องซื้อผางละครับ
เออเนาะ
ครับเตียนก็ต้องหัดให้น้องๆนะสีเตียนคนเดียว
ครับ
ครับ
ฟอนเตียนก็ต้องฮือละอ่อนสีเตียนคนเดียว
ครับ
อ๋อ
เพื่อนจะได้รู้ว่ากรรมวิธีต่างๆครับทำอย่างไรหรือแม้แต่การต้อง
ครับ ต้อง
ครับผมครับการต้องลายผ้าอย่างครับผมครับ
ยังต้องลายผ้านี่กะ
ต้องลายผ้าเนี่ยครับครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ครับ
อืม
ช่วยสอน
อันนี้การต้องเนาะ
ครับผมอันนี้ก็ต้องลายครับข้างบนนะครับ
ลายต่างๆข้างบนตัวตั้งบนตัว
ครับผมครับข้างบนเป็นการต้องลายที่ว่า ให้ละออนในศูนย์ทำ
ครับ
ครับผมครับก็จะมีลายให้ครับ
โอ้นี่ทำให้ละอ่อนได้เฮียนหู้หลากหลายเนาะ
ครับ
อืม
ตะแหลวครับตะแหลวเมืองตะแหลวครับเคยเห็นตะแหลว
แต่แล้วก็มี โอ้อันนี้แต่แล้วกี่จันนี่
เนี่ยครับผมตะแหลวบ้านเฮาจะเป็นตะแหลวจันนะครับ
อ๋อจันเดียว
จันเดียว2จัน3จัน4จัน5จันแต่ตะแหลวนี้เป็นห้องตะแหลวโมบาย
โอ้
พอทำเสร็จแล้วเป็นพุ้นนะครับ
อ๋อเป็นแบบอันแต่นี่เป็นห้องว่าแต่แล้วโมบาย
ครับ ครับอันนี้คือตะแหลวโมบายใจแตนตะแหลว ทั่วๆไปได้ที่เพิ่นเอาไว้กันของบดี
ครับ อ๋อวัตถุประสงค์ก็อย่างเดียวกัน
ครับผม ครับ ครับผมครับสืบเหมือนกันหมดครับ
ซื้อเหมือนกัน
ฮะ
อื
อันนี้จะเป็นตะแหลวโมบายนะครับ
มดี ตะไหล ตะแหลวโมบาย
ครับ ครับผมครับนี่
ชื่อมันถึงดั้งเดิมนี่กะตะแหลวโมบายนี่
ครับมันอาจจะ ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าอาจจะเป็นการที่ว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อความสวยงามเพื่อที่จะให้มันตันยุคตันสมัยขึ้นมาเพิ่มขึ้น
อ๋อมีการปรับเปลี่ยนเนาะ
ครับผมครับ
แต่เดิมก็จะเป็นเก่าๆที่เคยหันกัน
ครับผมครับอันนี้ก็เป็นดอกแก้วดอกพิกุลดอกมะลิ
อ๋อ
ครับ
หมอนี่ที่เอามาตกแต่งนี่นะ
ครับผมครับ
ที่มาตกแต่ง
ครับ
นี่เป็นดอกแก้วดอกนี่นะ อ๋อ แต่ได้สานด้วยไม้เนาะ
สานด้วยไม้
อันนี้หมวกอย่างนี้
<laughs> อันนี้เป็นหมวกเอาไว้ในการแสดงครับ
การแสดงเนาะ
ครับผมครับ
เออ จะเห็นกันฮิตกันแล้วเนาะ เริ่มมีการฮิตแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเค มีอย่างแหมกอศูนย์นี่
ตั้งศูนย์นะครับ ได้สอนอยู่ 2 โรงเรียนตอนนี้ก็คือโรงเรียนห้วยแพ่ง แล้วก็โรงเรียนอบจ.ป่าป่วยนะครับ อบจ.ลำพูนนะครับ เป็นโรงเรียนป่าป่วยครับ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียน 2 โรงเรียนเนี้ย
ครับ
ครับ ที่เข้ามา นอกนั้นก็จะมีที่อื่นนะครับ ที่เข้ามาครับ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่อยู่ธีรการครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เลยเป็นละอ่อนที่เป็นประถม
ครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวผมจะปาไปจุดที่ 3 ครับ จุดนี้เป็นจุดในหมู่บ้านของผมครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยสอนน้องๆ ครับ ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ช่วง 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม จะมีการสอนแบบนี้ทุกวันครับผมครับ
มีละอ่อนรออยู่หั้นเนาะ
ครับ
มีครูรออยู่หั้นเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ 3 เลยเนาะ
ครับผมครับ
ไป ไปเลยยัง
ครับ
ไป
ครับ
ขอบคุณครับ